สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นฤกษ์งามยามดีนะคะ ที่เราจะได้ไปทำ vlog กินนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยที่จะไปกินเนี่ยมันคือแถวบ้านเองนะคะ ก็คือเส้นราชพฤกษ์นะคะ แล้วก็เป็นย่านที่จริงๆว่าของกินอร่อยๆเยอะมากๆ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 แต่ว่าไม่มีโอกาสได้พาไปลองกินกันสักทีนะคะ วันนี้ก็เลยจะพาไปลองชิมอาหารอร่อยกันนะคะ แต่ว่าจะเป็นร้านไหนบ้างก็ต้องรอติดตามบางร้านเนี่ยก็เป็นร้านที่ไปประจำอยู่แล้ว อย่างเช่นร้านแรกที่จะไปนะคะ แต่ว่าร้านอื่นๆเนี่ยก็เป็นร้านที่แบบสวยๆ แล้วก็แบบเออยังไม่เคยได้ไปเลยนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวลองดูกันว่าจะเป็นยังไงค่ะ ไปเลย นี่มาถึงร้านแรกนะคะ ชื่อว่าร้านลุงหนึ่งเกียวยักษ์นะคะ อยู่ใน เออไม่รู้อะ search Google Map เอาแล้วกันนะคะ อิงไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไง คือบังเอิญเจอร้านนี้ด้วยการที่พาฟูฟูอะมาว่ายน้ำอยู่ในซอยนี้ฟูคือหมาอิงเองแปะรูปฟูฟูแม่อะก็เลยมากินร้านนี้แวะเปลี่ยนไปกินกับแม่อะไรเงี้ย ก็เลยเฮ้ยอร่อยมากเลยค่ะ ก็ตอนนี้เรามาประมาณเวลา สิบเอ็ดโมงใช่ป่ะ แต่ว่าถ้าเที่ยงไปแล้วอะคือจะแบบคิวเยอะมากเป็นทัวร์ลง ให้มาแบบเรียกเวลาช่วงเที่ยง เมื่อกี้สั่งอะไรไปบ้าง สั่งเกี๊ยวกุ้งทุกอย่างต้มยำพี่สั่งอะไร
เราสั่งเกี๊ยวมิก
เกี๊ยวมิก
คือเกี๊ยวกุ้งกับเกี๊ยวหมู
คือร้านแรกอะเราเน้นกินก่อนเพราะเราหิวข้าวมากนะคะ แล้วร้านนี้ก็แบบเหมือนเป็นร้านแบบไม่ได้แบบเน้นความสวยงามเน้นกินอร่อยมากทุกคนต้องมากินค่ะ เดี๋ยวรออาหารกัน ค่ะอันแรกอันนี้ก็อร่อยคือเอ็นหมูกับเนื้อหมูใหญ่เท่าหน้าเองเลยกลมเหมือนหน้าเราเลย คือเขาโรยหอมเจียวมาด้วยอะแล้วก็น้ำมันเหมือนมะขามเปียกนิดนึงปะ
เผ็ดนิดนึง
อร่อยอะ แซ่บ อ่า ผักมาแล้ว อันนี้คือของอิงนี่ของของพี่กิ๊กอันนี้ของของดีดี ก็คือตามนั้นเลยนี่ก็คือยักษ์จัดเต็มก็คือจัดเต็มมากมีมีมีไอ้นี่ด้วยหมูสับแบบแผ่นใหญ่ๆอ่ะเฮ้ยของดีก็มีอ่ะทำไมของเราไม่มีมาก คือทุกคนเกี๊ยวมันยักษ์จริงความยักษ์ ใหญ่มากบ้าเริ่ม
รสชาติเป็นยังไงคะ
กุ้ง ดีมากกุ้งมันใหญ่มาก
ชิมน้ำซุปหน่อยค่ะ
อร่อย อืม อร่อยอร่อยอร่อยคือเราชอบกินนี้มากเกี๊ยวกุ้ง ใหญ่มากทุกคนน้องจุ้งเบ้อเริ่มเลย
ใหญ่กว่าเกี๊ยวกุ้งก็คือหมู ใหญ่จริง
กินกินกินเกลี้ยงแล้วไปร้านต่อไป จบแล้วนะคะที่แรกคนมันเยอะมากเลยอ่ะแล้วก็ถ่ายหน้าร้านไม่ค่อยได้นะคะ เพราะว่าตอนที่เราเดินออกมาจากร้านเนี่ยคนเยอะมากแล้วนะคะก็มาทานกันได้นะคะลุงหนึ่งเกี๊ยวยักษ์นะคะ อร่อยมากแล้วก็ใครที่ช่วงนี้ไม่ค่อยอยากพกเงินสดอ่ะก็ร้านนี้เขาก็มีให้สแกน คิว อาร์ code ได้ด้วยนะคะ อีกก็สแกน คิว อาร์ code จ่ายไปนะคะโอเคต่อไปเราจะไปร้านชื่อว่านิยายคาเฟ่ค่ะ ซึ่งก็ไม่เคยไปมาก่อน แต่ว่าเห็นร้านน่ารักดีนะคะแล้วก็อยากลองไปกินเค้กเขาดูนะคะ เห็นบอกว่าเค้กอร่อยนะคะไปเจอกันที่ร้านค่ะ จากร้านลุงหนึ่งนะคะ ก็ไป ร้านนิยายอ่ะแค่เก้านาทีนะคะเป็นทางลัดสะดวกดีไกลมากทางเข้าร้านนะคะ ลึกลับมากเรามาถูกหรือเปล่า
อันนี้คือร้านนะคะ
อ๋อนี่แหละนี่เป็นโน
ถึงแล้วนิยายสตอรี่คาเฟ่การ์เด้น
สมาชิกมาใหม่นะคะ ตากล้องกุ๊กกิ๊ก <laughs> วันนี้เราสั่งไปมีเค้กมะพร้าว เค้กลิ้นจี่ ชาพีช กาแฟส้ม แล้วก็อะไรอะ
น้ำผึ้งมะนาว
น้ำผึ้งมะนาว แล้วนั่งโต๊ะชื่อว่าแสนหวาน
หวานเหมือนเราเลย
แบบคนต้องตื่น
กาแฟกับพี่อิงอะไรละมุนกว่ากันคะ
กาแฟ เวอร์เป็นคนถ่อมตัว กินเค้กนะคะ มาตรการโควิดตอนนี้ก็คือคนละช้อน เราจะกินแล้วนะ นี่คือเค้กลิ้นจี่ อืม อร่อย น้ำลิ้นจี่ปะแต่มันมาในรูปแบบเค้กอะ
ตกลงนี่เค้กลิ้นจี่หรือน้ำลิ้นจี่
เค้กที่เป็นน้ำลิ้นจี่ ที่เป็นวุ้นลิ้นจี่ เออช่างมันเถอะ อร่อย อ๋อ
มีอีกหลายคาเฟ่รออยู่นะ
นี่คือเค้กมะพร้าวครีมครีมก่อน อืม อร่อย เฮ้ย อร่อย อืม อร่อย ทีดี้ อร่อยปะ
เหมือนน้ำลิ้นจี่จริงด้วยอ่ะ
ใช่ปะเออนี่เค้กน้ำจิ้มแบบลิ้นจี่โซดาปะ
อืม หมดก้อนแล้วที่อิงจองไว้ทั้งก้อนแล้ว
คือการชิมเค้กของวรทรคืออะไรวะ ชิมไปครึ่งก้อน ไม่เป็นไร สู้
เอายาช่วยย่อยมาเปล่า
ไม่ได้เอามา เออเนี่ยเราอยู่ในร้านชื่อว่าร้านนิยาย แล้วดีดีก็เลยบอกว่าให้เราทำเหมือนเราอยู่ในนิยายแบบว่าเหมือนเป็นเจ้าหญิงแต่เรารู้สึกว่าถ้าเราเป็นนิยายเราจะเป็นลูกหมูสามตัว แล้วแล้วหมูมันก็ต้องแบบโดนหมาป่ากินปะ
แต่เราเป็นหมูยุคใหม่นะ
หมาป่ามากินปะ
ไม่กินแล้ว
เรากินหมาป่า
ใช่ เพราะเราหิว <laughs>
เราหิว อันนี้ถือเป็นอันนี้ตะกร้าผลไม้ บ้านคุณยาย คุณยายถือกล้องอยู่
เชื่อแล้วว่าไม่ work
บ้านทรายทองที่ฉันปองมาสู่ ฉันยังไม่รู้ เขาจะ พอเหอะ
<laughs> มาสายทอง
เออไม่อยากเป็นเจ้าหญิงดิสนีย์เลยอยากเป็นพจมาน
ต้องถักเปียนะ และนี่คือมาสายทองเขียวเชียว
ตักไม่ได้
เสร็จแล้วค่ะจากร้าน
ซ้ายหรือขวาขวาเหรอ
เมื่อกี้เราไปร้านอะไรนะ
ร้านนิยาย
เสร็จแล้วค่ะจากร้านนิยายนะคะร้านน่ารักมากเค้กอร่อยมากแล้วก็บรรยากาศหลายๆอย่างของร้านคือรู้สึกแบบเออเขาตกแต่งน่ารักดีนะคะใครที่เป็นสายแบบ cafe hopping นะคะหรือว่าแบบชอบถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยก็ลองมาคือดูมีอะไรนะสอนเต้นมีสอนทำอาหารอะไรเงี้ยด้วยเหมือนแบบว่าเออใครที่ชอบการทำ activity อะไรเงี้ยก็ลองหาหามาได้นะคะก็ดูมีกิจกรรมให้ทำแล้วก็กำลังจะไปอีกร้านนึงต่อไปเนี่ยจะเป็นของคาวแล้ว วันนี้เราสลับสลับกันไปนะคะ เพราะว่ากลัวเลี่ยนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปร้านอีกร้านหนึ่งชื่อว่าวิลล่าบาราลีนะคะ ซึ่งเป็นร้านเหมือนอาหารตามสั่งนิดๆอะแต่ว่าอาหารตามสั่งเขาอะคือมันถูกหมดเลยมันประมาณแบบทุกอย่างยี่สิบห้าบาทอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวลองดูว่ามีอะไรบ้างนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเจอที่ร้าน มาถึงร้านแล้วแต่ว่าร้านมันปิดปรับปรุงอะค่ะ เหมือนไม่รู้ว่าปิดเลยแล้วหรือว่าปิดปรับปรุงไม่รู้อะแต่ว่ามันไม่มีเก้าอี้ให้นั่งแล้วทุกอย่างโล่งหมดเลย เออ
รื้อด้วยมั้ง
ลือด้วยค่ะก็คืองงมากแต่ว่าไม่เป็นไร
เออน่าจะปิดปรับปรุงหรือเปล่า
เดี๋ยวเราไปอีกร้านหนึ่งที่ที่เราชอบกินก็คือคอหมูพระรามห้า เวิลด์
ไปเดี๋ยวถ่ายร้านด้วย
โอ้ยทุกคนคือตั้งใจ จะมากินอะไรทุกอย่างปิดหมดเลย คอหมูพระรามห้า ปิด ปิดค่ะ เขาอยู่ตรงนี้ ร้องไห้แล้วจะร้องไห้แล้วไอ้ดีโทรมา รับกดรับกดรับพี่กิ๊กกดรับโน่นโน่นโน่นกดที่หัวอะไรดีดี
มันปิดหรือไม่
มันปิด <laughs> Oh my god เดี๋ยวเราพามาดูนะคะว่าร้านอยู่ตรงไหน
ว่าร้านอยู่ตรงไหน
แต่ว่ามันปิด นี
ป้าเขียนว่าอะไร
่ ปิด
วันนี้หยุด
กรุณาล้างมือก่อนอ้าวเข้าร้านไม่ใช่แต่วันนี้หยุดนะคะ คือปิดค่ะข้าวหมูพระรามห้าอร่อยมากทุกคนอย่าลืมมากิน วันนี้เราอาจจะก้าวขาผิดข้างออกจากบ้านนะคะ แต่เราไม่ยอมแพ้เพราะว่าเราอ่ะนี่คือถิ่นเราแล้วเราก็มี ร้านในสต็อกเยอะมากเดี๋ยวเราจะพาไปกินอีกร้านหนึ่งเป็นร้านขนมปังนะคะ ขนมปังร้านนี้เนี่ยเขาบอกเขาใช้ยีสต์ธรรมชาติ ชื่อร้านว่าคีตะขนมปังค่ะ อยู่หน้าตลาดพระรามห้านะคะ แล้วในตลาดพระรามห้าเนี่ยก็มีร้านขนมเบื้องที่อร่อยมาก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 อีกหนึ่งร้านนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปกินกัน งงๆไหมดูมีคาเฟ่แล้วก็ดูมีของที่ไม่ใช่คาเฟ่ผสมกันไป นั่นแหละไม่มีแผนอะไรทั้งนั้นไป สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่หน้าร้านคีตะขนมปังแล้วนะคะ ก็เป็นร้านที่ไม่ปิด <laughs> เดี๋ยวไปดูกัน อร่อยอร่อยอ่ะ
กินอะไรดีพี่อิง
เราชอบกินอันเนี้ยโอถึงอ่ะ โอถึงอ่ะ
โอถึง โอถึงแปลว่าน้ำตาลทรายแดง
สั่งไปกินที่บ้านตอนโควิดบ่อย ตอนปิดโควิดอ่ะ เราก็สั่งมากินที่บ้าน
แอลกอฮอล์คู่ใจ
กลิ่นแรงเป็นการเคลมว่าสะอาดจริงกลิ่นแรงมากกลิ่นแรงคือเข้าจมูกทีก็คือมึน นี่เราสั่งมานะคะ มีเนยโอถึงดีดีบอก โอถึงแปลว่า
น้ำตาลทรายแดง
น้ำตาลแดงแล้วก็อันนี้เป็นไข่หวานของพี่จีอันนี้เป็นพุดดิ้งอะไรสักอย่างไม่รู้ของพี่กิ้งนะคะมันจะมีความแบบหวานแบบเหมือนเนยน้ำตาลอะแต่ว่ามันหอมมันอะไรเงี้ยเราก็เลยชอบกิน
เดี๋ยวเราส
เหมือนเวลาเรากินขนมปังเนยน้ำตาลมันก็จะหอมมันก็จะแบบประมาณนึงใช่ไหมแต่ว่าอันนี้มันก็จะมีความแบบหอมหอมน้ำตาลไหม้อะก็ขนมปังเขาอะนุ่มมากขนมปังเขาจะเป็นแบบขนมปังยีสต์ธรรมชาติ อันนี้ก้อนละสิบแปดบาทสิบแปดบาทอันนี้ยี่สิบบาทราคาโอเคมากค่ะอยู่หน้าตลาดพระรามห้า อิ่ม เนยโอถึง กรอบแก ข้างในเป็นแบบ เป็นอะไร กินแบบไม่ห่วงสวยอะค่ะ เขาไม่สวยอยู่แล้ว ทางร้านเอาชามาให้นะคะเป็นชาอะไรไม่รู้อะ รูปที่ได้จากหน้าร้าน จะ feel แบบอะไรอย่างงี้ น่ารักดีนะ
พี่อิงเรากำลังไปไหนกันอะ
ตามหาร้านขนมเบื้องที่แม่ชอบซื้อกลับบ้านแต่ว่าตอนนี้ไม่รู้ว่าร้านอยู่ไหนพี่จิ๊กก็บอกว่าเคยมาแต่ตอนนี้ก็งงว่าร้านอยู่ไหน
ไปจ้ะจะเจอไหมจ๊ะ
ไปจากภารกิจตามหาขนมเบื้อง
ขอใช้ตัวช่วย
ขอใช้ตัวช่วย
ตัวช่วยเป็น ตัวช่วยคืออะไร
คือแม่ เล่นตามเพลงรอสายแม่เพลงอิงเอง มึง
นึกว่าแม่มีเพลงตัวเอง
ฮัลโหลแม่แม่ร้านขนมเบื้องที่แม่ซื้อที่ตลาดพระรามห้าอยู่ไหนอะอยู่โซนขายผลไม้ หรอ อ๋อในในแม่บอกอยู่แถวขายผักขายลอตเตอรี่โอเคเดี๋ยวจะเดินหาดูพอดีอิงว่าซื้อก็เลยจะซื้อกลับบ้านไปไกลค่ะ
ตัวช่วยว่าไงบ้าง
ตัวช่วยบอกว่าอยู่แถวขายผักขายผลไม้แล้วก็ขายลอตเตอรี่นี่ไง เจอแล้วใช่หรือเปล่า สวัสดีค่ะขนมเบื้องขายไงคะ
ในที่สุด
ยังสุดยอด อร่อยมากดีดีซื้อไปฝากแม่เร็วชุดละห้าสิบบาททุกคนได้
อ๋อเพราะมันร้อนอยู่อะเหรอ
อืม
โอ้โห
ขอบคุณค่ะ
ชิชิมเร็วตั้งชื่อแอลกอฮอล์ยังสนิทกันขนาดนี้
อร่อย ชื่ออะไรดีอ่ะ
หมูดำเป็นเพื่อนหมูแดง
ฟ้า
หมูฟ้า
ร้อนกำลังร้อนเลยอ่ะร้อนๆเลยนะคะขนมเบื้อง อร่อยมาก มันไม่ค่อยหวานนะแล้วมันกรอบกรอบมาก สุดยอด ร้านนี้เป็นร้านที่เคยมากับพี่กิ๊กแล้ว เพราะว่าตอนนั้นอะสั่งเค้กวันเกิดแล้วแบบเหมือนเมื่อก่อนเขาไม่ได้เปิดร้านเขาทำเป็นแบบให้มาเอาที่บ้านอะตอนนั้นสั่งเป็นรูปแม่กับมินิแบบเป็นวันเกิดเมื่อเท่าไหร่สองสามปีที่แล้วปะแต่พอตอนนี้เขาเปิดร้านแล้วค่ะ ชื่อว่า Come Escape ค่ะ อยู่ตรงราชพฤกษ์เดี๋ยวไปดูกันร้านน่ารักดี
ไม่อยากจะเหงาแล้ว ฉันไม่อยากจะเหงาแล้วถ้า
สั่งเป็นไวน์ flower tea สักอย่าง อันนี้เป็นเค้กอะไรอะอะไรไม่รู้
ใส่นี้ด้วยปะ
อันนี้เค้กเป็นไฟราย
อันนี้เฟรนช์ฟรายอันนี้เค้กรูปเฟรนช์ฟรายอันนี้เป็นเค้กแมคคาเดเมีย มีดอกไม้อยู่รอบตัวเป็นทุ่งดอกไม้ ขนมนี่คือขอชิมอย่างเดียวแล้วกันนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยใส่ชุดคอนเซ็ปต์ไม่ได้แล้วนะชุดคอนเซ็ปต์คือแน่นเค้ก อืมโอ้ยดีให้ เอาไหม
เอาให้ก็เอา
อันนี้คือเค้กที่ฉันทำวันเกิดแม่ไง
ไม่หวานเลยอ่ะ ไม่หวานเลยแบบไม่มีหมายถึงว่าดีนะที่ไม่หวานอ่ะ
แต่มันไม่เหมือนใช่ไหม
อืม อร่อยอร่อย
แค่นั้น
แค่นั้นแหละ
แมงวันอย่ามายุ่ง อืมต่อไปแมคคาเดเมีย
พี่ กับพี่เค้ก
ทอฟฟี่เค้กอืมอุ้ยข้างในมีแมคคาเดเมียอีกนี่นะคะ มีปัญหากับเรานะเราอะแมงวันอะ อืม เนี่ย อืม มันก็หวานขึ้นมานิดนึงแต่ว่าเป็นหวานแบบที่ยังโอเคอะแล้วปกติเวลากินทอฟฟี่เค้กมันชอบเป็นแบบเม็ดมะม่วงอะไรเงี้ยป่ะมะม่วงหิมพานต์วอลนัทถั่วลิสงอะไรอย่างเงี้ยป่ะแต่นี้มันคือแมคคาเดเมียอร่อยดีอร่อยดี สุดยอด ขออีกคำนึงแล้วกันนะตรงกลางเขามีแบบเป็นไส้ๆนิดนึงนี่ ชึบ อืม แรงโน้มถ่วงที่ทำให้มีน้ำตา มันตกไปแล้วค่ะทุกคน พี่กิ๊กกินยังอ่ะ
กินไปคำเดียวเอง
<laughs> โถน้องโอ้ย
แง่
น้องตุยไปแล้ว แอบแอบแอบยังไงดีแอบอย่างนี้อืม
เขาต้องกินอันนี้ใช่ป่ะโอ้ยไม่มีครีมด้วยอ่ะ
ใช่โหพี่กิ๊กจินตนาการเอาแล้วกันนะ สงสารอ่ะ
มันจะกลายถึงครีม
จินตนาการถึงครีมเอง ค่ะก็จบแล้วนะคะสำหรับ vlog วันนี้นะคะ ก็ไปกินมาทั้งหมดสี่ร้านบวกกับร้านขนมเบื้องหนึ่งร้านเป็นห้านะคะ ก็อิ่มมากตอนนี้อยากกลับบ้านมากเพราะว่าอิ่มมากไม่ไหวแล้วอยากนอน ใครที่อยากมาตามกินแถวราชพฤกษ์ก็มาได้นะคะ เดี๋ยวจะแปะแปะ Google แบบแปะชื่อร้านไว้ให้แล้วก็ไปหาใน Google Map ดูเนาะว่าร้านไหนอยู่ตรงไหน เพราะว่าก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน โอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็ นานๆทำทีใครอยากแชร์ก็ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ ฝากเพลงใหม่ด้วยนะคะ ลบไม่ได้ช่วยให้ลืมนะคะ เอ่อวันนี้ไปมาห้าร้านนะคะ ใครชอบร้านไหนก็ไปตามร้านนั้นได้นะคะ บ๊ายบาย พี่กิ๊กร้องเพลงเหรอ Hello ดวงดวงหมดฟ้า พี่ตีร้องได้ปะเนี่ย
ได้สิ
ลบอะไรก็ตาม ลบ
ไม่ได้ช่วยให้เลย
อะไรวะ